สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยที่สอง ลักษณะสำคัญของภาษาไทยและคำไทยแท้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูพรรณรายจะมาพูดถึงเรื่องของคำไทยแท้ ว่าคำไทยแท้มีลักษณะอย่างไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราอาจจะเคยได้เรียนมาแล้วในตอนม สี่ ว่าคำไทยแท้ส่วนใหญ่เป็นภาษาตระกูลคำโดดค่ะ นั่นก็คือคำไทยแท้ส่วนใหญ่มักจะเป็นคำพยางค์เดียวค่ะ มีความหมาย เช่น กิน นอน นั่ง เล่น วิ่ง พ่อ แม่ พี่ น้อง หู ตา เป็นต้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ คำไทยแท้ถ้ามีสองพยางค์ต้องมาจากการกร่อนเสียงค่ะ เช่น ฉะนั้นกร่อนมาจากฉันนั้น ตะขบกร่อนมาจากต้นขบ ตะเคียนกร่อนมาจากต้นเคียนค่ะ นอกจากนี้ตระกูลมะนะคะ มะม่วงกร่อนมาจากหมากม่วง มะขามกร่อนมาจากหมากขาม มะปรางกร่อนมาจากหมากปราง มะพร้าวกร่อนมาจากหมากพร้าวค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่สาม คำไทยแท้มักจะสะกดตรงตามมาตรา เช่น แม่กกใช้กอไก่ แม่กบใช้บอใบไม้ แม่กดใช้ดอเด็ก เช่น ในคำว่าผัก รัก มาก จาก ในคำว่าสูบ พบ จบ ในคำว่ามัด ขด จุด เป็นต้นค่ะ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะคะ เพราะคำที่สะกดตรงตามมาตราอาจจะไม่ใช่คำไทยแท้ก็ได้ เช่นคำว่าจมูก จมูกได้รับอิทธิพลมาจากภาษาเขมรค่ะ หรือในคำบาลีสันสกฤต เช่น วนะ หรือธนะ ก็เช่นเดียวกัน บาลีมักจะอ่านเขียนเรียงพยางค์ค่ะ ต้องระวังไว้ เพราะมันจะเป็นคำที่เราจะนำไปสู่การสร้างคำในบาลีสันสกฤต นั่นก็คือคำสมาสค่ะ นอกจากนี้นะคะ คำไทยแท้มักจะปรากฏรูปวรรณยุกต์ เพราะวรรณยุกต์ถือเป็นเอกลักษณ์ของภาษาไทย เช่น พอ พ่อ พอ แม่ แม้ เสือ เสื่อ เสื้อ คำไทยแท้นะคะ มักจะไม่มีตัวหยักหยักหรือหางยาวๆ เช่น คอละคัง ดอชดา ตอปะตัก สอสารา สอฤษี แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะคะ เพราะบางตัวเนี่ยถึงเป็นสอสารา คอละคัง สอฤษี แต่ก็อาจจะเป็นคำไทยแท้ได้ เช่น คำว่าเคี่ยน ศอก ศึก เสก โศก ก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นนักเรียนต้องหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ จะได้ทำข้อสอบ โอเน็ต ได้ และข้อสอบที่โรงเรียนได้เช่นกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ